ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเช้าวันเสาร์ค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ปุ้ยยังคงอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์ก่อนเนี่ยพารถพับคู่ใจ U Bike ไปปั่นตามหาช้างที่ปางช้างกันแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ก็ไม่พลาดค่ะกับการที่จะท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราอยู่ที่น้ำตกไทรโยคค่ะ คงเป็นน้ำตกหลายๆ คนที่คงอยากจะมาเยือนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะพาไปชมน้ำตกค่ะ กับเส้นทางที่วิบากและท้าทายพร้อมกับรถคู่ใจคันใหม่คันนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยเราจะเจออะไรวิบากมาก แต่ปุ้ยเชื่อค่ะว่ารถคันนี้คู่ใจปุ้ยสามารถพาปุ้ยฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ เพราะสมรรถนะรถคันนี้นะคะ ค่อนข้างจะเหมาะกับทางที่จะวิบากน่าดูเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเตรียมความพร้อมในเส้นทาง adventure ขนาดนี้ค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ และห้ามลืมเลยก็คือหมวกกันน็อกนะคะ หมวกกันน็อกเป็นสิ่งที่เราต้องใส่นะคะ ติดตัวตลอดเวลาที่สำคัญค่ะ ควรปรับระดับหมวกกันน็อกเนี่ยให้กระชับศีรษะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นเสื้อผ้าที่ควรเลือกนะคะสำหรับเส้นทางแบบนี้เนี่ยก็ควรเป็นเสื้อผ้าที่แนบเนื้อค่ะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะถุงมือค่ะ ก็ควรจะเป็นถุงมือที่มีเจลนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันการกระแทกเพราะว่าเส้นทาง adventure อย่างเงี้ยเราอาจจะเจอหลุมหรือว่าเจอเส้นทางที่ขรุขระได้ วันนี้นะคะปุ้ยก็ควงรถคู่ใจนะคะ Specialized Pitch ซึ่งมีความพิเศษอยู่ที่วงล้อค่ะ ขนาด 27.5 นะคะ วันนี้ค่ะพร้อมจะ adventure กับปุ้ยหรือยังคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
ว้าว ตอนนี้ปุ้ยก็ปั่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกแว่วๆแล้วค่ะ หูติดใจกระชุ่มกระชวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบปั่นไปละ อยากเห็นน้ำตกเต็มที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ และแล้วปุ้ยก็ได้พิชิตทางวิบากนะคะ กับรถ Pitch Mountain Bike คู่ใจนะคะ มาสู่น้ำตกไทรโยคน้อยแล้วค่ะ งั้นตอนนี้ปุ้ยขอเวลาไปเล่นน้ำตกให้หนำใจก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะและแล้ววันนี้นะคะปุ้ยก็สามารถพิชิต Pitch Mountain Bike คันนี้นะคะ มาสู่น้ำตกไทรโยคน้อยได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ ค่ะเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูภาพสวยๆนะคะ กับทริปนี้ของปุ้มปุ้ยเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในที่แฟนเพจนะคะ Facebook sport.bicycle ได้เหมือนเดิมนะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ก็ยังไม่พลาดค่ะแจกของรางวัลค่ะ รอบนี้นะคะ ขอเพียง 3 คำโดนใจใต้ภาพที่ปุ้ยจะถ่ายสวยๆนะคะ 3 คำประโยคไหนโดนใจมากที่สุดรับฟรีไปเลยค่ะ Grip Mountain Bike นะคะ มูลค่า 800 บาทค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ปุ้มปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปตามต่อในทริปหน้าค่ะปุ้มปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ